สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับ ช่องเฉลิมชัยเงางามนะครับ วันนี้พามาเที่ยวตลาด รัตนากรนะครับ วันนี้มาซื้อ ลูกชิ้น ครับพามาดูร้านขายลูกชิ้นนะครับ
โอ้ย
ลูกชิ้น ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะครับขายลูกชิ้น หมูยอครับ
เอาปลาเหรอ
วันนี้พามาดูร้านขายลูกชิ้นนะครับ
แกนนี่พี่
ขายลูกชิ้น ชิ้นน่ากินมากครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ
เอาสองอย่างเลย เท่าไหร่คะ
นี่นะครับลูกชิ้นร้านนี้ราคาถูกครับ วันนี้เรามาซื้อลูกชิ้นกันนะครับ อยู่ที่ร้านขายลูกชิ้น
แหลม
ก็จะถ่ายเพื่อนๆดูลูกชิ้นไปก่อนนะครับ นะครับร้านขายลูกชิ้น
ดูเล็กหน่อยค่ะ
ตามมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดสดต่อนะครับ มีร้านขายไก่ มีร้านขายผักนะครับ มาครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับ นี่ครับตลาดสดก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสด รัตนากรนะครับตอนนี้มาซื้อ ผักนะครับมาซื้อผัก อยู่ที่ ร้านเอมมี่ผักสดครับ เอมมี่ผักสดแสนล้านนะครับ เอมมี่ผักสด แสนล้านนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมนะครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะถ่ายตลาดสดดูไปเรื่อยๆนะครับ พริกก็มีนะครับพริก ของขายมากมายครับ มีของขายเยอะแยะไปหมดเลยครับ วันนี้มาเลือกซื้อ กับข้าวอยู่ที่ตลาดสดนะครับ ก็จะให้ดูบริเวณตลาดสดอยู่ตอนอยู่นะครับ ตอนเช้าก็จะมีของขายมากมายนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายไก่ เดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนๆ FC ทุกคนดูตลาดสดไปก่อนนะครับ มาซื้อไก่อยู่ นี่ครับ ตอนนี้มาซื้อไก่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดสดรัตนากร คริสตัลไก่สดนะครับ มีของขายมากมายครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมและติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้นะครับ
อันนี้15 บาทเลยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูตลาดสดไปก่อนนะครับ ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมและกดติดตามให้นะครับ ขอบคุณที่กรุณาสละเวลาเข้ามาดู คลิปให้เฉลิมชัยไม่มีอะไรมีแต่น้ำใจขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ